กับสวัสดีกับ สมาชิก ชาวพี่น้องชมรมดนตรีสากล มหาลัยราชมงคลทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมก็จะ มีลิก มาแนะนำนะครับ ก็คือ ลิกนี้ก็คือเป็นพื้นฐาน ในการฝึก การ โซโล่กีตาร์นะครับ ก็คือ ลิกแรกวันนี้ก็จะเป็น โครมาติกสเกล นะครับ ส่วนวิธีฝึกที่ ผมจะแนะนำนะครับ จะมีดังนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นในการไล่เรียงลงมานะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ 3 4 จะไล่แบบช้าๆนะครับ สำคัญคือว่าเสียง ที่ได้ยินเนี่ยต้องชัดนะครับ ไม่มีแบบโป๊กเป๊กอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เสียงที่ได้ยินก็คือมันจะต้องชัดเจน นะครับ ทุกตัวโน้ตนะครับ แล้วก็เวลาเรากดลงไปเนี่ย เวลาเราฝึกเราควรกดค้างไปเลยนะครับ อย่างนี้คือถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็คือ เห็นน้องๆหลายคนทำอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าฝึกแบบนี้เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลยนะครับ ลองไล่ตามดูนะครับ เดี๋ยวทำช้าๆนะครับ นี่ครับ ให้กดค้างไปลักษณะนี้ ส่วนก็คือทางปิกนะครับ ฝั่งด้านปิกนะครับ เราจะดีดสลับขึ้นลงนะครับ หรือว่า alternate picking นะครับ ก็คือการดีดสลับอย่างนี้นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆคือ ปิกลงเนี่ยจะดีดในนิ้วหนึ่งนะครับ ก็คือนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางนะครับ ส่วนปิกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วก้อย นะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขอโทษครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เมื่อไล่มาถึงด้านล่างแล้ว เราก็ไล่ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองฝึกไล่จาก ช้าไปก่อนนะครับแล้วก็ เร็วขึ้นนะครับ ก็ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ที่สุดท้ายนะครับที่จะแนะนำก็คือการฝึกไปกับเมทรานอมนะครับ เมทรานอมก็คือเป็นตัวช่วยในการนับจังหวะต่างๆนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับในที่นี้ผมจะเปิดที่ความเร็ว 80เดี๋ยวลองเล่นตามดูนะครับ นะครับในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการฝึกจังหวะนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมในคลิปนี้นะครับ